ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ เสียงกระดิ่งเหนือประตูร้านยังคงดังเป็นจังหวะเดิมในวันถัดมาลูกค้าเดินเข้าออกตามปกติเสียงหัวเราะเสียงตะโกนสั่งเมนูเสียงน้ำเดือดจากหม้อซุปของแดนทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นผม ผมไม่ได้มานั่งตรงหน้าเคาน์เตอร์อีกไม่ได้นั่งประจำที่นั่งป้ายของคุณไนท์ที่ฝ้ายเคยแปะไว้ผมเลือกนั่งมุมในสุดของร้านที่ห่างจากเขาพอสมควรแกล้งก้มหน้าก้มตากับราเมงถ้วยเดิมที่เคยโปรดทั้งที่รู้ดีว่าแดนสังเกตเห็น เขาไม่ได้พูดอะไรไม่ถามไม่บังคับแค่เงียบและวางชามราเมงตรงหน้าเหมือนเดิมก่อนจะเดินกลับไปเคี่ยวซุปหลังครัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความเงียบของเขานั่นแหละที่ทำให้ใจผมวุ่นวายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดความเงียบที่ไม่ใช่ความอึดอัดแต่เป็นความกลัวบางอย่างที่แผ่วเบาเหมือนไอน้ำจากหม้อราเมงกลัวว่าบางสิ่งที่ผมเริ่มเชื่อมั่นจะไม่ใช่อย่างที่คิด ผมตักราเมงเข้าปากอย่างฝืนๆแล้วมองไปยังป้ายไม้เหนือเคาน์เตอร์ที่เขียนด้วยลายมือว่าราเมงชามหนึ่งอาจเปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษได้ แล้วถ้าคนที่เปลี่ยนวันธรรมดานั้นหันกลับไปหาวันเก่าๆล่ะ คิดมากเหรอเสียงฝ้ายดังขึ้นเบาๆพร้อมการนั่งลงฝั่งตรงข้ามผมเงยหน้าขึ้นมองเธอแล้วถอนหายใจ เปล่า โกหกเธอยิ้มจางๆคุณแดนไม่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่เมื่อวาน เขาเงียบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอผมพูดขำๆกลบความรู้สึกในอกแม้จะฟังดูฝืนในน้ำเสียงของตัวเอง ไม่ใช่แบบนี้หรอกค่ะฝ้ายพูดเสียงเรียบปกติเขาเงียบแบบดูแลเงียบๆแต่วันนี้เงียบแบบลังเลแววตาเขากังวลมากกว่าปกติคุณไม่สังเกตหรือว่าเขามองมาหาคุณบ่อยแค่ไหน ผมกำตะเกียบแน่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัวความลังเลในใจยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวินาที ถ้าเขายังรู้สึกอะไรกับคนเก่าอยู่ล่ะ ผมพูดโดยไม่สบตาเสียงเบาลงเหมือนกระซิบกับตัวเองมากกว่าผมแค่ไม่แน่ใจว่าผมควรอยู่ตรงนี้ต่อหรือเปล่า ฝ้ายเงียบไปสักพักก่อนจะพูดขึ้นเบาๆคุณไนคะถ้าเขาอยากให้คุณออกไปเขาคงไม่วางชามราเมงตรงหน้าคุณเหมือนเดิมทุกวันหรอกค่ะ คำพูดนั้นไม่ใช่คำปลอบใจแต่มันเหมือนการเตือนใจมากกว่าและมันก็ทำให้ผมเงยหน้าขึ้นมองไปทางเคาน์เตอร์อีกครั้ง แดนยังยืนอยู่ตรงนั้นลวกเส้นล้างหม้อทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เขาหันมาสบตาผมในวินาทีนั้น ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้มกว้างมีเพียงแค่แววตานิ่งๆที่เหมือนอยากบอกอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องพูด และเพียงเท่านั้นผมก็รู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ผมควรลุกออกจากร้านนี้ ร้านราเมงวันอาทิตย์เย็นเต็มไปด้วยลูกค้าต่างหน้าบรรยากาศเสียงหัวเราะและเสียงตะโกนสั่งอาหารยังคงเหมือนเดิม แต่ใจผมกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมนั่งเงียบๆที่มุมประจำของตัวเองที่กลับมาอีกครั้งหลังจากเมื่อวานแต่หัวใจยังไม่เป็นระเบียบความรู้สึกแปลกๆยังไม่คลี่คลายจากการมาของไอ้ความลังเลที่ไม่ได้รับคำอธิบายจากแดนทำให้ระยะห่างระหว่างเรายังคงแข็งค้างอยู่ในอากาศ ผมยกช้อนซดน้ำซุปอุ่นๆแต่กลับไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติอะไรเลยมันไม่ใช่ความผิดของราเมงแต่มาจากในใจผมเองมือที่จับช้อนแน่นจนเริ่มชาเล็กน้อยสายตาเลื่อนมองไปรอบร้านอย่างเหม่อลอยเสียงในร้านดูไกลตัวไปหมด ไหน ผมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงนั้นเสียงที่ผมไม่ได้ยินตรงๆมาสองวันเต็มแดนยืนอยู่ข้างโต๊ะผ้ากันเปื้อนยังอยู่บนตัวแต่สีหน้าจริงจังผิดจากปกติแววตานิ่งลึกของเขาดูเหมือนมีบางอย่างที่อยากพูดมาตลอด ไปคุยกันหน่อยได้ไหมเขาถามเรียบๆแต่แววตาแน่วแน่ไม่ใช่คำขอมันคือการยืนยันว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ผมเดินออกไปเงียบๆผมพยักหน้าช้าๆปล่อยให้เขานำไปยังที่นั่งด้านหลังร้านตรงมุมสงบสุดมีผ้าม่านบางๆกั้นจากด้านหน้าแสงไฟตรงนั้นอ่อนนุ่มมีเพียงเสียงลมหายใจของเราสองคน เราเงียบกันพักหนึ่งก่อนแดนจะเอ่ยขึ้น ผมขอโทษที่ไม่พูดอะไรเลยในสองวันที่ผ่านมา ไม่เป็นไรผมพูดเบาๆพลางมองมือของตัวเองบนโต๊ะผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองควรพูดอะไรเหมือนกัน แดนมองหน้าผมนิ่งแล้วพูดเสียงหนักแน่นกว่าเดิมดวงตาเขานิ่งจริงและไม่มีความลังเลเลยสักนิด แต่ผมแน่ใจแล้วว่าถ้าผมไม่พูดตอนนี้ผมจะเสียคุณไป ผมชะงักหัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลกลั้นหายใจเผลอๆเหมือนกลัวจะได้ยินคำบางคำที่ยังไม่พร้อมจะฟัง ตอนที่ไอ้กลับมาผมตกใจเพราะมันคืออดีตที่ผมเคยคิดว่าผมลืมได้แล้วแต่ความรู้สึกที่ผมมีตอนเห็นคุณถอยห่างออกไปมันต่างออกไปมากมันเจ็บมากจริงๆผมกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนคอแห้งทั้งที่ยังมีชาเย็นอยู่ตรงหน้าหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงของมันในหูตัวเอง ตอนนั้นผมแค่กลัวกลัวว่าถ้าพูดอะไรออกไปมันจะยิ่งทำให้คุณหายไปแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าการไม่พูดอะไรเลยต่างหากที่ทำให้คุณค่อยๆหายไปจริงๆผมมองเขาริมฝีปากที่เม้มแน่นนั้นสั่นเล็กน้อยเหมือนคนที่กำลังรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีเสียงในร้านเบื้องหลังเริ่มจางหายเหลือเพียงคำสารภาพตรงหน้า แล้วคุณรู้หรือยังว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆผมถามเสียงเบามือที่กำผ้าเย็นแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว แดนพยักหน้าไม่ลังเลเลยแววตาเขามีคำตอบอยู่ในนั้นชัดเจน ผมต้องการคุณ คำพูดนั้นไม่ได้ดังก้องในร้านแต่มันดังก้องในใจผมแทนทุกเสียงรอบข้างเงียบหายราวกับร้านทั้งร้านหยุดนิ่งไป ผมไม่อยากให้คุณนั่งไกลๆอีกผมไม่อยากให้คุณลังเลไม่อยากให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าควรอยู่หรือเปล่าเขายื่นมือมาตรงหน้ามั่นคงและจริงใจขอผมพิสูจน์ได้ไหมว่าผมไม่ได้ลังเลอีกแล้ว ผมไม่ตอบทันทีแต่เมื่อมือของเขายังยื่นนิ่งอยู่ตรงหน้าและแววตานั้นยังไม่ไหวเอนผมก็ยื่นมือของตัวเองไปแตะมือเขาเบาๆงั้นพิสูจน์ให้เห็นเลยนะ และครั้งนี้แดนไม่ได้ยิ้มแบบเจือนๆเหมือนที่ผ่านมาแต่ยิ้มกว้างออกมาจากใจแววตาผ่อนคลายและอ่อนโยนก่อนจะบีบมือผมแน่นขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยมือผมอีกแล้ว หลังจากวันนั้นทุกอย่างในร้านราเมงเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด ไม่ใช่ในแบบที่หวือหวาไม่มีป้ายติดหน้าร้านว่าเจ้าของมีแฟนแล้วไม่มีการจับมือกันเดินโชว์ลูกค้าแต่เป็นการเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเงียบๆและมั่นคงในทุกการกระทำของแดน เขาจะวางถ้วยชาชูพิเศษไว้ให้ผมโดยไม่ต้องขอเดินเอาผ้าเย็นมาให้แม้ลูกค้าจะเต็มร้านหรือหันมาถามเบาๆว่าเหนื่อยไหมวันนี้ขณะกำลังลวกเส้นมือเดียวทุกครั้งที่สบตากันเขาจะยิ้มเล็กๆแบบไม่ต้องมีคำพูดใด และผมก็เริ่มกลับไปนั่งที่หน้าเคาน์เตอร์อีกครั้งเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม ฝ้ายมองเราสองคนแล้วก็แซวเบาๆขณะกำลังเติมผักในชามราเมงให้ลูกค้าตกลงว่าเปลี่ยนจากแฟนร้านเป็นแฟนเจ้าของร้านยังคะ ผมหลุดหัวเราะทันทีในขณะที่แดนไม่ได้หันมาแต่ตอบกลับด้วยเสียงนิ่งๆที่ทำให้คนทั้งร้านต้องเงี่ยหูฟังคิดว่าจะประกาศดีไหม หา ผมหันขวับแก้มร้อนเผาทันที ก็คุณนั่งตรงนี้ทุกวันขนาดลูกค้าขาประจำยังรู้จักชื่อคุณหมดแล้วแดนพูดต่อพลางวางชามราเมงลงต่อหน้าผู้ชายวัยกลางคนที่ยิ้มขำๆให้ผมเหมือนรู้ทัน หนุ่มคนนี้น่ารักดีนะเหมาะกับคุณลูกค้าประจำคนนั้นพูดขึ้นเรียบๆก่อนจะก้มหน้าซดน้ำซุปไปอย่างไม่ติดใจอะไร เสียงหัวเราะเบาๆจากโต๊ะอื่นดังตามมา เห็นไหมล่ะฉันบอกเพื่อนตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าเขาสองคนต้องมีอะไรแน่ เสียงลูกค้าสาวโต๊ะหนึ่งแซวอย่างสนุกสนาน งั้นช่วยลดราคาชามนี้ให้เพราะเป็นวันครบรอบของลูกค้าประจำกับเจ้าของร้านได้ไหมครับ หนุ่มออฟฟิศอีกคนหัวเราะลั่น ฝ้ายยิ้มอย่างเปิดเผยส่วนผมหน้าแดงจัดจนต้องเอาแขนเสื้อคลุมขึ้นมาปิดหน้าอย่างพยายามกลบเขิน แต่แดนกลับเดินอ้อมมาหาผมช้าๆวางมือลงบนเคาน์เตอร์เบื้องหน้าด้วยท่าทางมั่นใจและเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่สูงไม่เร่งแต่ชัดเจนกว่าเสียงราเมงกำลังเดือดในหม้อ ผมไม่ได้จะหลบใครอยู่แล้วครับเขามองผมเต็มตาถ้ามันชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องหลบอีกต่อไป ทุกคนในร้านเงียบไปหนึ่งจังหวะก่อนเสียงพูดคุยและช้อนกระทบถ้วยจะกลับมาดังอีกครั้งเหมือนทุกอย่างดำเนินต่อแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป วันนั้นฝ้ายแอบเอาสติกเกอร์รูปหัวใจมาแปะที่ข้างถ้วยของผมโดยไม่พูดอะไร ลูกค้าประจำเริ่มส่งยิ้มให้มากขึ้นหนุ่มออฟฟิศที่เคยนั่งข้างๆพูดแซวว่ากินราเมงของคนรักนี่มันรสชาติดีกว่าแง่แง่ เลย และตอนที่ผมเงยหน้าขึ้นจากถ้วยราเมงร้อนๆก็เห็นแดนกำลังยืนพิงเคาน์เตอร์มองมาทางผมด้วยสายตาอ่อนโยนไม่ใช่สายตาที่กำลังขอคำตอบแต่เป็นสายตาที่พูดว่าเขาเลือกแล้ว ไม่ต้องพูดออกมาเลยสักคำแต่ทุกคนในร้านก็เริ่มรู้กันหมดแล้ว เสียงกระดิ่งร้านยังคงดังตามจังหวะประตูเปิดปิดเช่นเดิมแต่บรรยากาศภายในวันนี้ต่างจากทุกวันตรงที่แดนดูมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในสีหน้าทั้งวันเขาไม่ค่อยพูดมากนักแต่สายตาเวลามองมาทางผมมีบางอย่างอบอุ่นแปลกๆจนผมหัวใจสั่นแบบไม่เข้าใจตัวเอง ช่วงค่ำฝ้ายเดินมาเก็บชามราเมงโต๊ะสุดท้ายก่อนหันไปพูดกับลูกค้าเสียงเบาๆวันนี้ร้านปิดเร็วนะคะคุณแดนจะพาแฟนไปเดท ผมสะดุ้งทันทีฝ้าย อุ๊ยหลุดปากค่ะเธอหันมายิ้มกว้างแบบไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวก่อนจะกระซิบข้างหูผมเบาๆแต่ถ้าคุณเห็นหน้าคุณตอนเขามองคุณเมื่อกี้นะไม่ต้องพูดก็รู้แล้วค่ะ แดนเพียงแค่หัวเราะในลำคอเดินมาเก็บผ้ากันเปื้อนแล้วส่งสายตามาทางผมรอยยิ้มบนใบหน้าเขานุ่มนวลจนรู้สึกเหมือนใจถูกวางไว้บนฝ่ามือไปเดินเล่นหน่อยไหมครับวันนี้อากาศดี ผมพยักหน้าแม้จะยังเก็บความเขินไม่ทันใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ว่าคือเพราะคำว่าเดทหรือเพราะรอยยิ้มของเขาที่ดูอ่อนโยนกว่าทุกวัน เราเดินออกมาจากร้านด้วยกันภายใต้ไฟริมถนนที่ส่องแสงนวลอบอุ่นลมเย็นพัดเบาๆต้นไม้สองข้างทางสั่นไหวเล็กน้อยตามจังหวะลมหายใจที่ยังไม่เป็นจังหวะของผม ปกติคุณไม่ปิดร้านเร็วผมพูดขึ้นเบาๆขณะเดินเคียงข้างกัน แต่บางวันพิเศษกว่าปกติครับเขาตอบโดยไม่มองมาแต่ผมรู้ว่าเขากำลังยิ้ม เราหยุดที่ริมคลองเล็กๆที่มีเก้าอี้ไม้ยาวแดนหยิบกระป๋องชาเย็นจากถุงในมือแล้วยื่นให้ผม ผมเคยคิดว่าชีวิตจะอยู่กับราเมงไปเรื่อยๆแบบเงียบๆเขาเริ่มพูดพลางเปิดกระป๋องของตัวเองแต่พอคุณเข้ามาผมเริ่มอยากแบ่งมันกับใครสักคนอยากเล่าเรื่องไร้สาระตอนปิดร้านอยากหั่นผักไปพร้อมกันโดยไม่พูดอะไรเลยก็ยังดี ผมหันไปมองเขาชัดๆแสงไฟสะท้อนเงาในดวงตาเขาที่มองกลับมาเหมือนกัน แววตานั้นซื่อตรงและไม่มีอะไรปิดบังอีกแล้ว ถ้าวันหนึ่งคุณเบื่อราเมงหรือเบื่อผมก่อนแดนพูดเสียงแผ่วขอให้บอกผมก่อนหายไปนะครับ ผมจะไม่เบื่อหรอกผมตอบทันทีแต่ถ้าผมเบื่อจริงๆขอแค่คุณเปลี่ยนชาชูให้กรอบกว่านี้ผมจะใจอ่อนแล้ว แดนหลุดหัวเราะจริงจังออกมาครั้งแรกในรอบหลายวันเสียงหัวเราะของเขาดังอยู่ข้างหูผมราวกับเสียงเพลงที่ฟังไม่เคยเบื่อ เขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดเบาๆแต่ชัดเจน คืนนี้ผมไม่ได้พามาเดทหรอกครับ ผมขมวดคิ้วและนี่คืออะไร ผมแค่พาคนที่ผมชอบมากๆมาอยู่ข้างกันในที่ที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดเขาหันมาสบตาอีกครั้งแล้วก็ดีใจที่คุณยอมมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมไม่ได้ตอบอะไรแต่ยิ้มออกมาเต็มปากโดยไม่ต้องกลบเขินอีกต่อไปรู้สึกได้ว่าหัวใจที่เคยลังเลเหมือนได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะบางทีการได้นั่งข้างคนที่เราชอบท่ามกลางความเงียบที่ไม่อึดอัดอะไรเลย ก็เป็นเดทที่ดีที่สุดแล้ว หลังจากคืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะยังเหมือนเดิมเสียงตะหลิวกระทบหม้อเสียงซดน้ำซุปราเมงจากลูกค้าและแดนที่ยังยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ใส่ผ้ากันเปื้อนสีกรมเข้มใบหน้าจดจ่อกับการจัดเรียงท็อปปิ้งชาชูอย่างพิถีพิถันแต่สำหรับผมทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ตอนนี้เรายิ้มให้กันนานขึ้นพูดคุยกันง่ายขึ้นและบางครั้งก็กล้าจับมือกันหลังร้านโดยไม่ต้องหลบตาหรือแม้แต่แอบแบ่งขนมให้กันใต้โต๊ะในตอนพักเบรก วันหนึ่งระหว่างพักร้านช่วงบ่ายแดนนั่งล้างถ้วยอยู่หลังร้านเสื้อตัวหลวมเปียกน้ำตรงแขนพับผมเองกำลังจัดของหลังเคาน์เตอร์อยู่ฝ้ายเดินเข้ามาหยิบผ้าเช็ดมือแล้วเอียงคอมองเราอย่างจับผิด ช่วงนี้คุณแดนหน้าใสเป็นพิเศษเลยนะคะหรือเพราะมีคนแถวนี้หั่นต้นหอมให้ทุกวันฝ้ายยิ้มทะเลนแววตาเจ้าเล่ห์ผมหน้าแดงทันทีเพราะจำได้ว่าตัวเองเพิ่งแอบโยนโน้ตแปะไว้ในกล่องผักให้เขาเมื่อเช้า แดนที่กำลังเช็ดจานอยู่ชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันมายิ้มบางๆโดยไม่ปฏิเสธ บางทีต้นหอมมันคงสดเพราะคนหั่นนะครับเขาตอบนิ่งๆแต่ท่าทีรื่นเริงกว่าเดิมนิดหน่อยส่วนผมหูร้อนจี้ไปหมด ลูกค้าประจำโต๊ะริมกระจกที่นั่งอ่านหนังสือพอดีเงยหน้าขึ้นหัวเราะออกมาเบาๆอ้าวๆสรุปนี่ร้านราเมงหรือร้านเปิดตัวแฟนกันแน่เนี่ย บรรยากาศในร้านเงียบลงเสี้ยววินาทีก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆจากโต๊ะข้างๆและเสียงซุบซิบที่ไม่ได้ฟังดูนินทาแต่กลับมีความเอ็นดูผสมอยู่ แดนยิ้มกว้างขึ้นหันหน้าไปหาลูกค้าแล้วตอบเสียงดังฟังชัดถ้าทำให้ราเมงอร่อยขึ้นได้ก็เปิดตัวได้ครับ เสียงหัวเราะดังกว่าเดิมเสียงปรบมือแผ่วๆดังมาจากโต๊ะใกล้ประตูผมหันไปมองหน้าแดนอย่างไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้าพูดออกมาแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นแต่เขาเพียงแค่ยักไหล่แล้วยิ้มให้ผมดวงตาที่มองมามีแต่ความแน่วแน่ ไม่ต้องแอบอีกแล้วก็ได้นะครับเขาพูดกับผมเสียงเบาแต่ชัดเจนคุณก็รู้ว่าผมจริงจัง ในตอนนั้นเองหัวใจผมก็เต้นแรงเหมือนวันแรกที่เดินเข้าร้านนี้แต่ครั้งนี้มันอบอุ่นขึ้นมั่นคงขึ้นและเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ต้องแอบซ่อนไว้ในมุมลึกอีกต่อไป บ่ายวันหนึ่งร้านราเมงเงียบกว่าปกติเมฆฝนเริ่มตั้งเค้าเหมือนจะมีพายุเข้าผมนั่งอยู่ตรงโต๊ะใกล้ประตูทบทวนสูตรราเมงใหม่ที่อยากลองเสนอแดนเขายืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เช็ดชามซุปอย่างตั้งใจสีหน้าเรียบนิ่งกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัดริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกำลังขบคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา แดนเราลองเพิ่มเห็ดหอมอีกนิดไหมสูตรใหม่นะผมว่า ไว้ค่อยคุยทีหลังก็ได้แดนพูดขึ้นโดยไม่เงยหน้ามองน้ำเสียงนั้นเรียบแต่เย็นกว่าทุกทีไม่มีแววตาอ่อนโยนแบบเดิมที่เคยใช้เวลาคุยกันเรื่องราเมง ผมชะงักเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเก็บสมุดสูตรกลับกระเป๋ารู้สึกเหมือนความเงียบในร้านกำลังบีบอัดอยู่รอบตัว มันไม่ใช่ครั้งแรกในสัปดาห์นี้ที่แดนดูเงียบไปแต่วันนี้เขาไม่แม้แต่จะสบตาและไม่พูดคำว่าครับที่ปกติเขาจะเติมท้ายเสมอ ฝ้ายเดินเข้ามาเบาๆวางลังต้นหอมลงแล้วกระซิบกับผมขณะล้างมือเมื่อเช้าผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขาเข้าพูดคุยกันพักใหญ่ท่าทางสนิทกันมากเลย ผู้หญิงผมทวนเสียงเบาหัวใจเริ่มบีบรัดโดยไม่รู้สาเหตุฝ้ายพยักหน้าช้าๆเห็นเขาเรียกว่าแอมค่ะคนชื่อแบบนี้เคยโทรเข้าร้านช่วงก่อนๆด้วยนะคะฉันเคยรับสายอยู่สองสามครั้งน้ำเสียงเขาไม่เหมือนลูกค้าทั่วไปเลยค่ะ ชื่อที่ไม่คุ้นเคยเหมือนบาดลงกลางใจความสงสัยเริ่มคลี่คลายเป็นความไม่มั่นคงแม้ฝ้ายจะพูดโดยไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแต่ผมก็รับมันเข้าไปทั้งหมดจู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จักแดนเท่าที่คิดไว้ เย็นวันนั้นฝนตกหนักมากเสียงฟ้าร้องดังสะเทือนร้านเงียบจนได้ยินเสียงน้ำหยดจากชายคาผมกำลังเช็ดโต๊ะแดนเดินกลับเข้ามาหลังจากไปรับโทรศัพท์นอกร้านเสื้อเชิ้ตของเขาเปียกฝนเล็กน้อยเส้นผมแนบหน้าผากสีหน้าเขานิ่งสนิทเหมือนคนที่แบกบางอย่างไว้ในใจ ผมต้องออกไปข้างนอกคืนนี้นะเขาพูดเหมือนไม่ต้องการคำอธิบายใดๆกับคนชื่อแอมหรือเปล่าผมถามออกไปทันทีโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบคำถามหลุดออกมาจากความอึดอัดในอกมากกว่าความตั้งใจ เขาชะงักไปนิดก่อนพยักหน้าเบาๆเธอเป็นใคร แดนไม่ได้ตอบในทันทีเขานิ่งไปนานเหมือนชั่งใจก่อนจะพูดแผ่วๆอย่างไม่มองหน้า แค่คนรู้จักนะครับเรื่องบางอย่างยังจัดการไม่เรียบร้อย เขาหลบตาผมเหมือนกลัวว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่างในแววตาเขา ยังจัดการไม่เรียบร้อยมันเกี่ยวกับอดีตของนายเหรอ ไนท์เขาเรียกชื่อผมเบาๆแต่ก็ไม่พูดอะไรต่อ ผมยืนอยู่หน้าร้านตั้งแต่ก่อนเปิดประตูเสียอีกท้องฟ้ายังเทาเมฆฝนค้างคืนอากาศชื้นจนไหลเสื้อเย็นเฉียบแม้จะสวมเสื้อคลุมทับเสียงฝนซาไปแล้วแต่ในใจกลับยังครึ้มหนักไม่ต่างจากเมื่อคืน แดนยังไม่มาถึงเวลาเปิดร้านแล้วแต่เขาก็ยังไม่ปรากฏตัวเสียงโทรศัพท์ก็ไม่รับผมนั่งลงหน้าเคาน์เตอร์พยายามไม่มองนาฬิกาบ่อยเกินไปมือกุมถ้วยกาแฟอุ่นที่ตอนนี้อุณหภูมิแทบไม่ต่างจากปลายนิ้วตัวเอง ฝ้ายโผล่หน้ามาอย่างแผ่วเบาเหมือนกลัวรบกวนบรรยากาศวันนี้พี่แดนจะมาช้าหรือคะ เขาไม่รับสายเลยผมตอบเบาๆดวงตาฝ้ายสั่นเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้าเหมือนเข้าใจเธอไม่พูดอะไรต่อเพียงเดินไปเตรียมของเงียบๆลูกค้าประจำเริ่มทยอยมาบางคนถามถึงแดนด้วยรอยยิ้มบางคนแซวเล่นอย่างไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันนี้คุณแดนไม่อยู่เหรอครับแย่เลยผมอยากกินทงคตสึมือเขาแท้ๆนี่นี่น้องเขาไม่ได้หนีไปเดทกับแฟนเก่าหรอกใช่ไหม ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะของลูกค้ากรุ่นอยู่รอบโต๊ะกลิ่นราเมงลอยฟุ้งแต่ผมกลับรู้สึกจุกแน่นในอกเหมือนกินอะไรไม่ลง ผมยิ้มเจื่อนปั้นหน้าปกติทั้งที่มือสั่นตอนจับตะหลิวความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงกลางระหว่างบทสนทนากับคำถามที่ตัวเองก็อยากรู้ไม่แพ้กัน กระทั่งตอนบ่ายแก่ๆแดนถึงเข้าร้านมาท่าทางเขาอ่อนล้าใต้ตาคล้ำเสื้อผ้ายังเป็นชุดเดิมจากเมื่อวานและกลิ่นบุหรี่จางๆก็โชยมากับตัวเขาทั้งที่แดนไม่เคยแตะบุหรี่เลยตั้งแต่รู้จักกัน เขามองไปรอบร้านแล้วเดินเข้ามาหาผมช้าๆขอโทษที่มาช้าเสียงเขาแผ่วต่ำเหมือนคนที่หมดแรงแม้แต่จะหาข้อแก้ตัว ผมพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไรรู้ว่าตัวเองจะเผลอพูดแรงถ้าปล่อยให้ความรู้สึกนำภาพของเขาเมื่อวานกับชื่อผู้หญิงคนนั้นยังคาอยู่ในหัวเหมือนรอยน้ำมันบนผิวน้ำแดนมองผมเหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ก็เงียบเขาเพียงแค่เดินไปล้างมือและลงมือช่วยเสิร์ฟโดยไม่อธิบายใดๆสายตาเขาวูบไหวบางขณะแต่ก็รวบรวมตัวเองได้อย่างแนบเนียน เย็นวันนั้นร้านเงียบลงเร็วกว่าปกติทั้งฝ้ายทั้งลูกค้าประจำก็เริ่มสังเกตได้ถึงบรรยากาศประหลาดประหลาดระหว่างเราสองคนบางคนชะเง้อมองบางคนแค่เงียบไปเฉยๆแต่ความรู้สึกบางอย่างมันแผ่กระจายออกมาชัดเจน ผมยืนล้างชามแดนยืนข้างๆช่วยเช็ดอย่างเงียบๆเสียงน้ำไหลจากก็กลายเป็นเสียงเดียวที่อยู่ระหว่างเราเราไม่ได้สบตากันเลยตลอดหนึ่งชั่วโมงราวกับต่างคนต่างห่อหุ้มตนเองไว้ด้วยความเงียบที่อึดอัด ก่อนจะกลับแดนพูดขึ้นเสียงแผ่วเหมือนเกือบกลืนมันลงคอ ไนท์ขอโอกาสอีกวันนะครับผมสัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ น้ำเสียงเขาสั่นนิดๆเหมือนคนที่กำลังสู้กับบางอย่างภายในใจผมไม่ตอบได้แต่พยักหน้าเบาๆแล้วหันไปเก็บของในครัวความเงียบของผมอาจฟังดูเหมือนไม่แคร์แต่ในใจกลับสั่นสะท้าน วันถัดมาผมยังคงตื่นเช้าเหมือนเดิมทั้งที่เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยสักนาทีเดียวความเงียบระหว่างผมกับแดนยังคงค้างคาไม่ได้คลี่คลายแม้ว่าเขาจะขอโอกาสแต่หัวใจผมกลับรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆที่พร้อมจะขาดทุกเมื่อ วันนี้ฝ้ายขอลาหยุดกระทันหันเพราะมีธุระด่วนผมจึงต้องออกไปซื้อของเข้าร้านเองทั้งผักเนื้อและเส้นราเมงล็อตใหม่ระหว่างเดินอยู่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในย่านที่ไม่คุ้นตานักเสียงบางอย่างก็ดึงความสนใจผมไปอย่างไม่ตั้งใจ ผมเดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ตรงหัวมุมถนนและหยุดชะงักเพราะเห็นแดนนั่งอยู่ในนั้นกับผู้หญิงคนเดียวกันที่ผมเห็นเมื่อวันก่อน ผมไม่ได้เข้าไปหาเขาแค่ยืนหลบอยู่หลังตู้ไอศกรีมหน้าร้านใกล้ๆพลางมองผ่านกระจกใสที่พร่าเล็กน้อยจากไอน้ำพวกเขาคุยกันเงียบๆแต่ใบหน้าท่าทางของแดนดูซีเรียสและเครียดจัดมือข้างหนึ่งกำแน่นกับแก้วกาแฟ ส่วนอีกข้างวางอยู่บนโต๊ะไม่ได้จับมือกันแต่ก็นั่งใกล้กันเกินไปสำหรับคำว่าคนรู้จัก ผมกำลังจะหันหลังเดินหนีอยู่แล้วถ้าไม่ใช่เพราะประโยคหนึ่งที่ดังลอดออกมาผ่านหน้าต่างแง้มเล็กๆฉันแค่ต้องการให้ลูกมีพ่อที่ดีไม่ใช่แค่ส่งเงินแล้วหายไปแบบทุกครั้งนะแดน หัวใจผมหล่นวูบมือที่ถือถุงผักแน่นจนเจ็บและในชั่วขณะนั้นเองแดนเงยหน้าขึ้นมาสบตากับผมผ่านกระจก สายตาเขาตกใจแทบหยุดหายใจผมไม่รอให้เขาลุกมาอธิบายไม่แม้แต่จะพยายามเข้าใจผมหันหลังแล้วเดินหนีไปทันทีโดยไม่รู้ว่าตัวเองเดินสวนกับรถเข็นแม่ค้าหรือเดินชนคนอื่นไปกี่คน ฝนเริ่มตกปรอยๆอีกครั้งราวกับจะตอกย้ำความเปียกชื้นในใจที่เริ่มท่วมท้นผมเดินกลับร้านทั้งที่ยังไม่ได้ซื้อของครบกระเป๋าเงินหล่นหายไประหว่างทางหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจ สิ่งที่แน่ใจอย่างเดียวตอนนี้คือแดนกำลังปิดบังบางอย่างจากผมและมันไม่ใช่เรื่องเล็ก คำว่าลูกที่ผู้หญิงคนนั้นพูดมันกระแทกหัวใจผมดังยิ่งกว่าฝนที่เริ่มเทกระหน่ำลงมา โปรดติดตามตอนต่อไปสนุกไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแนะนำหรือติชมกันได้นะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้ากันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ